สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 29 นะฮะเดือนมิถุนายนนะครับ เข้าใกล้ เดือนที่ 7 แล้วนะฮะวันนี้ก็เรียกว่าฤกษ์งามยามดีครับไม่มีฮะฉันทำอะไรก็ตามวันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเป็นพิเศษนะฮะวันนี้ไม่ใช่ว่าฤกษ์งามยามดีไม่มีนะฮะวันนี้เป็นวันที่ติดขัดขลุกขลักด้วยนะครับไม่กลางๆนะฮะอย่างที่เคยบอกว่าจะมีวันแบบกลางๆนะฮะก็คือ ไม่มีฤกษ์แต่พอจะทำอะไรบ้างได้บ้างนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ วันไม่ดีนะฮะเนี่ยวันนี้วันที่ต้องระวังนะครับเป็นพิเศษนะฮะ ขออนุญาตปิดพัดลมหน่อยฮะ มัน ฝนตกอยู่ข้างนอกนะฮะ มันก็ชื้นมากเลยแล้วผมก็เปิดแอร์แล้วผมก็ลืมเปิดพัดลมไว้นะฮะก็เลยกลายเป็นหนาวโอเคนะฮะต่อมาเลยครับเรื่องของ ทำกิจกรรมระวังแล้วและ สำคัญคือระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ ช่วงนี้นะครับมันจะมี เรื่องของ ดาวมันสัมพันธ์กันนะฮะในเรื่องของอุบัติภัย ภัยธรรมชาตินะครับหรือว่าภัยจากคนนะครับ วันนี้เรื่องของกลางค่ำกลางคืนเดินทางก็ระมัดระวังกันบ้างนะฮะหรือว่าขับรถต้องระวังกันบ้างนะครับใครจะเดินทางต่างจังหวัด ก็มีสติในการ ขับรถดีๆนะฮะแล้วก็ ท่านที่จำเป็นนะฮะจะต้องทำอะไรกลางค่ำกลางคืนนะครับก็ safe ร่างกายแล้วก็เส้นทางการเดินทางหน่อยนะครับประมาณนี้นะฮะมันเหมือนกับเขาว่า save ร่างกายหรือการเดินทางนะฮะยกตัวอย่างสมมติว่า เราขับรถกลับบ้านนะครับจากที่ทำงานกลับบ้านมันจะมีแบบซอยเปลี่ยวๆหน่อยแต่ว่ามันใกล้ กับอ้อมนิดนึงนะฮะ แถมเจอคนเยอะหน่อยนะฮะสว่างแต่มันไกลกว่า ก็เลือกเส้นอ้อมๆนะมาประมาณนี้ครับโอเคนะฮะ บางทีเราอยู่ เส้นทางแบบนั้นเป็น10ปี20ปีไม่เกิดเรื่องเกิดราว แต่บางทีประมาทแค่วันเดียวนะฮะ เนี่ยมันก็อันตรายนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับนี่คลิปนี้นะฮะ ราศีใดครับจับผิดเก่งที่สุดโอ้โหอันนี้มันแบบ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะมีใครที่อยู่ใกล้ราศีนี้คือถ้าเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์เนี่ยอยู่กับราศีเนี่ยโอ้โหดีมากเลยเขาจะปกป้องรักษาแล้วก็คอยดูแลตรวจตราทุกอย่างให้เรานะฮะราศีใดจับผิด เก่งที่สุดนะฮะแล้วก็หลอกยากนะครับจะไปหลอกให้ ราศีกลุ่มนี้กลุ่มราศีเนี้ย เขาหลอกเขานะฮะเขาจะโอ้โหรู้ทันนะครับ แล้วก็นี่ไงรู้ทันนะครับแทบทุกเรื่องนะฮะมันก็มีประเภทแบบนี้ด้วยนะฮะจริงๆคนเราเนี่ยบุคลิกแต่ละราศีมันก็มีแตกต่างกันนะครับ แล้วก็จุดเด่นแต่ละราศีก็แตกต่างกันนะฮะ ฉะนั้นบางอย่างหรือบางราศี จุดเด่นเขาคล้ายกัน ก็เนี่ยฮะมันก็เลยกลายมาเป็นคลิปนะครับว่าโอเค เรื่องของการอ่านนิสัยคนนะครับ อ่านนิสัยไม่พอนะฮะบางทีดูหน้าพอจะรู้คบได้คบไม่ได้ บางทีพูดออกมารู้เลยว่านี่กำลังโกหกอยู่นึกออกไหมฮะนี่ครับบางทีไม่ต้องอ่านตำรานะฮะมันจะมีตำราเรื่องของการอ่านนิสัยอ่านบุคลิกคนโกหกนะครับ แต่กลุ่มราศีเนี้ย ไม่ต้องอ่านที่ไหนฮะ มองหน้าฟังประโยค มองแวบหนึ่งรู้แล้วนะครับโกหกเราอยู่แน่แบบนี้นะครับลองดูนะฮะว่ามีราศีเราหรือเปล่าหรือว่าราศีแฟนเราหรือเปล่านะฮะ มันมีด้วยนะเรื่องของ เดี๋ยวค่อยเล่านะฮะเดี๋ยวติดเรื่องนี้ก่อน เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะมงคลเขารอนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข9ครับเริ่มที่9นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข2ครับเลขต่อมาคือเลข8ครับเลขสุดท้ายคือเลข6นะฮะเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข4แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกคือ สีน้ำเงิน สีต่อมาครับคือสีน้ำตาล สีต่อมาครับคือสีชมพู สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษครับคือสีดำ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงคือสีเขียวนะครับซ้ายขวาพยากรณ์วันนี้เลือกขวานะครับฝั่งขวาด้านขวานะครับล็อกขวา ขวาไว้นะครับประมาณนี้นะครับ อย่างพูดถึงนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าการที่คนเราจะคบหาใครนะฮะ คนที่เขาเชื่อเรื่องดวง เขาก็มักจะเอาดวงของคนที่เราคบนะครับ เอามาให้หมอดูดูนะฮะ แล้วก็ให้เลือกหน่อย แล้วคนนี้เป็นยังไงคนนี้เข้ากับเขาได้ไหมนะครับ ถ้าแบบละเอียดจริงๆเขาก็จะถามต่อว่า สมมุติว่า ดวง A นะฮะดวง B ดวง C ดวง D อย่างเงี้ยฮะดวงคนที่1นะครับ ดวงแมทกับเขามากน้อยแค่ไหน ถ้าคบหากันปัญหาคือเรื่องอะไร มันก็มีนะแบบนี้นะครับ หรือคนที่2นะฮะคบหากันได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะหรือถ้าคบหากันเนี่ยเรื่องอะไรที่แบบ เสริมเขา แล้วก็เรื่องอะไรที่ฉุดเขานะฮะมันจะมีประโยคแบบนี้นะครับในการพยากรณ์จริงๆบางคนโอ้โหทำไมเห็นแก่ตัวจัง จะต้องมีช่วยเสริมอะไรเขาหนานะฮะทำไมไม่แบบเสริมข้ออื่นเรียกว่าเสริมอีกคนหนึ่งบ้างนะครับ ก็มีแบบนี้ก็มีแล้วแต่คนคิดนะฮะแต่บอกกันว่า ยุคปัจจุบันก็ยิ่งกว่านี้อีกนะครับ คือ ต้องดูว่าเสริมเรื่องเงินหรือเปล่านะฮะ มันจะเป็นยุคๆนะสมัยแรกๆเลยที่ผมดูดวงหลายสิบปีนะครับก็จะดูว่าดวงเข้ากันได้หรือเปล่าแต่พอมายุคต่อมานะฮะ มันก็ถัดไปเรื่อยนะฮะเสริม เรื่องเงินทำให้เจริญมากน้อยแค่ไหน แต่มาหลังๆนะฮะจะเจอคำถามบ่อยนะครับเพราะว่า เสริมเรื่องเงินได้หรือเปล่านะครับ ถ้า ความรักคนนี้ดีเอาใจคุณดีผมยกตัวอย่างนะเคยเจอครับ เอาใจคุณดีมากแล้วก็ เรียกว่า take care ดูแลดีนะฮะแต่ไม่ได้เสริมเรื่องเงิน เขาไม่เอานะฮะยุคปัจจุบันนะฮะมีแบบนี้นะเขาไม่เอานะฮะถ้าไม่เสริมเรื่องเงินไม่เอา ก็มีนะครับ เอาใจใส่ดูแลไม่สนไม่ใส่ใจไม่ซีเรียสมันก็มีแบบเคสแบบนี้ก็เยอะขึ้นนะฉะนั้นก็แล้วแต่ความคิดใครนะฮะ เพื่อนๆดูว่าเวลาที่จะคบหาใครสมมติว่า ถ้าเราจะดูดวงสักคนนะฮะ เราอยากรู้ว่า ง่ายๆคือ อยากรู้เขาเสริมหรือว่าดวงเขาเสริมเรานะฮะเราอยากให้เขาเสริมเราเรื่องอะไรนะครับ ประมาณนี้ฮะ เรื่องเงิน หรือซื่อสัตย์หรือบางคน เรื่องของงานนะฮะหรือบางคนแบบขอความ take care ดูแลเอาใจใส่นะครับ ถ้ามีครบจบในคนเดียวได้โอเคสบายแล้วนะฮะแต่เอาจริงๆถ้าเราดูในดวงครับมันจะได้อย่างเสียอย่างนะฮะบางคน take care ดูแลทุกอย่างดีฮะแต่ไม่ได้เสริมเรื่องเงินแล้วก็ไม่ได้ช่วยเรื่องเงินสักนิดเดียวนะฮะ แถมอีกฝั่งนึงฮะก็ต้องช่วยเรื่องเงินก็ด้วยนะครับแต่เขา take care ดูแลดีนะฮะมันก็มีนะฮะก็มีอยู่เนี่ยก็มีเยอะนะครับ แล้วแต่นะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เล่าให้ฟัง บอกแล้วให้ชีวิตคู่เนี่ยโอ้โห ยุคปัจจุบัน เลือกเองส่วนหนึ่งให้หมอดูช่วยเลือก เยอะมากนะฮะในยุคนี้นะครับ นี่เหมือนก็เลือกเบอร์โทรศัพท์เลยนะเอาเบอร์ไหนดีเบอร์ไหนเสริมเรื่องเงินเบอร์ไหนเสริมเรื่องงานเบอร์ไหนเสริมเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยรีบกันนะฮะดูคนไหนเสริมเรื่องเงินคนไหนเสริมเรื่องงานคนไหนเสริมเรื่องความรัก อันนี้แค่ดูเรื่องคู่ครองนะฮะ อย่างหัวหน้าหรือบริษัทเขาก็มีนะฮะ ดวงลูกน้องคนไหนเสริมดวงบริษัท เสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องความซื่อสัตย์คนนี้ซื่อสัตย์มากแต่ฝีมือธรรมดาคนนี้ซื่อสัตย์ปานกลางนะฮะฝีมือเริ่มเก่งคนนี้ไม่ค่อยซื่อสัตย์นะครับแต่เก่งมากหาเงินเก่งมากนะฮะ แล้วเพื่อนๆรู้ว่า ทางบริษัทเขาเลือกคนไหนนะฮะ เขาเลือกคนที่3นะ ไม่ซื่อสัตย์เท่าไหร่หรือไม่ค่อยซื่อสัตย์แต่หาเงินเก่งมากนะฮะ เคยถามว่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่า ไอ้ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่เป็นไรแปลว่าเขาซื้อได้ด้วยเงิน เดี๋ยวให้ผลประโยชน์ แล้วให้ระบบมันล็อกในการที่จะ ซิกแซกนะฮะจะคดโกงอะไรเดี๋ยวระบบของบริษัทมันล็อกเอง แล้วให้เงินเต็มที่ แต่เขาหาเงินได้มากกว่าคนอื่นเลือกคนไม่ซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็ หาเงินให้เป็นหลักเหมือนคือเป้าหมายของบริษัทคือเงินถูกไหมฮะนี่คืออีกหนึ่งความคิดเฉยนะไม่ใช่ทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้ฮะแต่ว่าให้รู้ว่า การเลือกคนนะครับ บางบริษัทหรือบางทีก็หลายบริษัทเหมือนกันนะ ซื่อสัตย์เอาไว้ที่หลังแต่หาเงินให้เก่งก่อนแล้วเดี๋ยวให้ผลประโยชน์แทนนะครับโอเคนะฮะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ยุคปัจจุบัน ในวงการดูดวงนะฮะเขามีคำถามแล้วก็การเลือกคู่ก็ใช้ดวงการเลือกลูกน้องบริวารหรือว่าพนักงานในออฟฟิศก็ใช้ดวง แล้วก็การเลือกนะครับ ในเรื่องต่างๆนะฮะก็ใช้ดวงกันนะโอเคครับมาไปเลยครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะแล้วก็คุณ member สมาชิกครับผมทำคลิปนะครับ ไว้ก่อนนะฮะในสำหรับเพื่อนที่ สมัครเป็นสมาชิกนะฮะผมทำคลิป พิเศษให้นะฮะหรือก็คลิปเรื่องทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวจะขยันทำขึ้นนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับมีอะไรที่บางผมต้องบอกนะบางเรื่องเนี่ย เราคุยโดยทั่วไป ในเนี้ยมันบางทีเป็นเรื่องล่อแหลมบางทีเป็นเรื่องที่แรงบางทีมันเป็นดวงนะอันนี้ดวงที่แบบพูดมาแล้วบางทีมันอาจจะมีปัญหานะครับเพราะนั้นมันลึกๆแรงๆแล้วก็ล่อแหลมนะฮะแต่ไม่ใช่แบบทะลึ่งนะไม่เกี่ยวนะบางทีเป็นดวงเมืองบางทีเป็นดวงโลกดวงการลงทุน แล้วเพื่อนๆหลายๆคนบางคนก็ไม่ได้ลงทุนแล้วก็ไม่ได้ ดูเรื่องพวกนี้นะครับ ฉะนั้นผมก็เลย เอาไปลงในให้เพื่อนๆสมาชิกนะฮะได้รับชมเพิ่มนะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครที่เป็น member ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็เข้ามารับชม ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษครับราศีพฤษภครับราศีเมถุนฮะเริ่มจากราศีเมษครับวันนี้คนราศีเมษครับมุมดาวมันมีเรื่องเปลี่ยนแปลง ตารางนัดตารางงานหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแผนนะครับในการเดินทางหรือว่าแผนที่นัดหมายครับในช่วงวันนี้อยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ วันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ การนัดหมายเรื่องคนนะครับผิดนัดผิดคำพูดนะหรือว่ามาไม่ทันอะไรเงี้ยหรือมาช้านะครับนี่คือเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่2ครับอาจจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศฝนฟ้านะฮะมีอุปสรรคนะครับแสดงว่าอะไรเพราะวันนี้ ทำอะไรก็ตามวันนี้อุปสรรครายละเอียดอยู่เล็กน้อยคือไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ก็ทำให้เราไม่สะดวกนะครับฉะนั้นก็เตรียมอารมณ์ไว้นิดนึงถ้าต้องทำอะไรที่สำคัญก็เตรียมความพร้อมล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่ขลุกขลักเนาะมันจะได้ไม่ต้องแบบเสียความรู้สึกนะครับต่อมาฮะ จริงๆราศีเมษข้อดีอย่างนะฮะคือเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเชื่อไหมเวลาคนราศีเมษเนี่ย เกิดปัญหาเรื่องอะไรที่แบบด่วนปุบปับฉับพลันนะครับ ราศีเมษจะไวกว่าปกตินะครับคือ ไม่ค่อยแตกตื่นตกใจนะครับพอเจอเรื่องอะไรที่อยู่ๆก็เปลี่ยนแปลงมีอะไรที่แบบด่วนปุบปับฉับพลันเรื่องที่คนอื่นเขาตกใจ แต่เมษจะนิ่งก่อนนะฮะแล้วก็คิดแล้วก็แก้ปัญหาก่อนนะครับนี่คือจุดเด่นปัญหามาปุ๊บ สมองในการแก้ปัญหาเด่นเพราะว่าถ้าเจอเรื่องอะไรที่มัน ผิดแผกแตกต่างจาก ที่เราคาดการไว้นะครับแต่เดี๋ยวก็มีวิธีเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้ไวครับวันนี้ข้อดีอย่างนะฮะคือได้ซื้อของถูกใจ หมุนเงินทันเวลา วาจาเด่นคุยอะไรก็คนเชื่อถือมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้น มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับมันจะเป็นซื้อของเข้าบ้านหรือว่าใช้ในการเดินทางใช้ในการพบปะพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้การซื้อของสำคัญ แสดงว่ามันเป็นค่าใช้จ่าย โดยทั่วไปแต่ว่าเพิ่มปริมาณของค่าใช้จ่ายเยอะกว่าปกตินะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง ข้อดีใครค้าขายวันนี้ขายดีฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะครับ ดาวศุกร์คือดาวการเงินโคจรนะฮะอยู่ตำแหน่งที่สวยงามนะครับตำแหน่งสหชะคือการเดินทางการเข้าสังคมผมต้องบอกว่าช่วงนี้ มันมีดวงเกี่ยวกับการใช้จ่ายจุกจิกแล้วก็ การเข้าสังคมการนัดเจอใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าปกติก็เตรียมความพร้อมด้วยแล้วกันเนาะต่อมาครับเรื่องของความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับมันมีโสดแบบยังอยากมีคู่กับโสดแล้วแบบไม่อยากมีคู่แล้วฮะสองอย่างนะครับ ถ้าโสดแบบอยากมีคู่นะ ช่วงนี้ถ้าคุยกับใครอยู่จะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับมีโอกาสสนิทหรือว่า ถ้า รู้จักกันโดยทั่วไปก็อาจจะมีการพบเจอกันนะครับ หรือมีเหตุให้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะก็ถือโอเคนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะบางทีเรา ต้องการให้แฟนทำอะไรให้หรือว่าให้ช่วยอะไรบางอย่างครับแต่ว่า ช่วงนี้เขาจะยุ่งๆนะครับมันก็กลายเป็นว่าอาจจะมีอารมณ์ร้อนๆนะครับก็อยากทำให้มันรวดเร็วว่องไวนะฮะทำเองง่ายสุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจากนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรเป็นเกษตราธิบดีครับ เข้มแข็งแข็งแรงอยู่ทำอะไรด้วยตัวเองสำเร็จนะฮะ แล้วก็ให้มั่นใจตัวเองได้ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำหรือแผนอนาคตชีวิตนะครับที่กำลังวางไว้นะฮะ ให้รู้ว่าตัวเองจะทำได้ แล้วดวงสามารถจะพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้และไกลกว่านี้ครับฉะนั้นใดๆก็ตามถ้าวันนี้ต้องวางแผนชีวิตโอเคคุณทำไปถ้าวันนี้ต้องทำด้วยตัวเอง ทำไป ถ้าวันนี้นะครับเรื่องความรักนะครับถ้ามีปัญหาจุกจิกไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องทุกข์ร้อน คุณจะทุกข์น้อยกว่าคนอื่นเขานะฮะคือเหมือนเราเริ่มตกผลึกคือแบบ เบื่อทะเลาะบ้าง ไม่ค่อยทุกข์ร้อนเหมือนสมัยก่อนบ้างนะฮะถ้ามีเรื่องใครที่มาทำให้เราร้อนใจครับฉะนั้นความรักไม่มีอะไรเลยที่ทำอะไรได้นะครับอาจจะมีเรื่องขุ่นเคืองเล็กน้อยแต่โดยรวมก็ถือว่าเราความรักเด่นนะฮะทั้งโสดและไม่โสดครับอย่างที่บอกว่าคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะวันนี้เรื่องความสัมพันธ์มีปัญหาระวังเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนิดนึงฮะบางทีเขาจะป่วยเขาไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเล็กน้อยนะครับสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีความดันไมเกรนแล้วก็กรดไหลย้อนท่านนี้โดยสวครับ จุกเสียดแน่นท้องครับลมกดแก๊สเยอะครับ จะ save ร่างกายด้วยนะฮะระวังเรื่องอาหารการกินเลยครับ มันจะป่วยเพราะอาหารได้ ต่อมาครับชาวราศีพฤษภครับ กิจกรรมต่างๆครับคนราศีพฤษภเป็นวันที่ดีนะครับวันนี้ถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจครับเรื่องอะไรที่แบบเครียดๆนะฮะจะมีวิธีแก้หรือมีตัวช่วยนะครับทันเวลานะครับวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับคนราศีพฤษภคือถ้าจำเป็นจะต้องหาโอกาสนะครับ เดินทางไปไหนทำกิจกรรมสำคัญอะไรนะฮะหรือว่าจำเป็นจะต้อง ให้ใครมาช่วยได้หมดนะครับเลยมองว่าพฤษภในวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าจำเป็นต้องเดินทางทำงาน สร้างผลงานต่างๆหรือแก้ปัญหามีดวงการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนะครับช่วงนี้มันจะมีเงินหมุนนะฮะมีเกณฑ์ได้ใช้ซื้อของถูกใจ แปลว่าโดยรวมนะครับวันนี้ผลงานน่าพอใจ งานโอเคปัญหาจุกจิกทั่วไปแก้ได้เพราะมันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่เคยเจอแล้ว แล้วก็การนัดหมายครับวันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าถ้านัดหมายนะครับอาจจะเจอคน มาช้ามาสายหรือว่า นัดไว้หลายคนบางคนไม่มาอะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอความขลุกขลักเล็กน้อยในการนัดหมายแล้วก็ข้อต่อมาแต่ผมเตือนนิดนึงคนที่ ทำงานนะครับระยะเนี้ยดาวเสาร์มันยังโคจรอยู่ตำแหน่งการงาน ดาวเสาร์มันคือภาระ ถ้างานใดจบเดี๋ยวงานใหม่มานะครับ มันจะไม่ให้เราได้พักนะฮะถ้างั้นต้องมองว่าคุณรีบเคลียร์งานให้จบเร็วไวเลยกันนะฮะ ถ้ามีอะไรที่แบบเราทำเร่งรีบได้ให้รีบที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายหรือช่วงครึ่งวันหลังหรือว่าช่วงเย็นนะครับเรามีภารกิจอะไรด่วนเข้ามาเราก็จะได้ไม่ต้องแบบมาลนลานนะครับดังนั้น1รีบเคลียร์ทุกอย่างให้ไว2วานให้ใครช่วยเหลือได้3งานปกติที่มันไม่เคยมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย4นะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการเงินหมุนทันเวลานะครับและได้ซื้อของถูกใจจริงๆเรื่องเงินเนี่ยมันมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับหรือได้ซื้อของที่เราอยากได้หรือจำเป็นต้องใช้เงินส่วนไหนก็สามารถจะหมุนในส่วนนั้นได้นะครับถ้าเรื่องเงินใครสบายใจได้นะฮะแต่จริงๆบางคนบอกเรื่องเงิน สบายใจได้และเรื่องอื่นนี่ไม่กลัวเลยนะครับเพราะบางคนก็รู้สึกว่าเรื่องเงินมันเรื่องสำคัญที่สุดที่มันแก้ยากสุดนะฮะโอเคครับก็ให้สบายใจได้ว่าโอเค มันอาจจะมีเงินเข้าในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าต้นสัปดาห์หน้านะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคเงินเข้าแน่นอนครับในเร็ววันนี้แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ดาวความรักนะฮะคนที่โสดที่ดวงเด่นนะครับสมมติโสดแล้วรู้สึกดีอยากคุยกับใครคุยได้ครับ จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องไวมากๆนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะครับพอจะพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาบางทีใครที่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ก็เหมาะ กับการให้แฟนทำอะไรให้หรือว่าช่วยเหลือบางอย่างนะฮะมีเหตุให้ไปไหนด้วยกันด้วยนะครับดวงแฟนเสริมดวงเราอยู่นั่นแปลว่ายังพอพึ่งพาอาศัยได้นะครับคอยผลักดันบางเรื่องได้นะครับฉะนั้นก็โอเคนะราศีพฤษภครับดวงความรักเด่นอยู่นะครับสิ่งที่ต้องระวังเรื่องความรักนะครับอีกประการหนึ่งถ้าจะต้องกังวลคือแฟนป่วยแค่ไม่สบายนะครับอีกอย่างคือแฟนยุ่งยุ่งวุ่นวายในภารกิจส่วนตัวเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันหลักๆประมาณนี้นะครับสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัว มึนศีรษะแล้วก็ระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียฮะระวังอาหารทำให้ป่วยท่านในวัยซอครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะครับฉะนั้น safe เรื่องของร่างกายหน่อยนะครับในช่วงนี้นะฮะ ก็ต้องเตือนนิดนึงฮะเรื่องของโรคประจำตัวนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศี เมถุนครับเรื่องของเสน่ห์เมถุนฮะกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าสมมติว่าคุณมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลเดือดร้อนนะครับไม่สบายใจหรือว่าวิตกสิ่งก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรทับอยู่นะครับเป็นคู่ดาวคู่สมพลมันหมายถึงมีประสิทธิภาพหรือว่าดวงแข็งนะครับเขาว่าดวงแข็งมันทำให้หนึ่งถ้ามีเรื่องอะไรก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยข้อสองถ้ามี เรื่องหนักใจไม่สบายใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาหรือไม่เข้าตาจนนะฮะ ก็คือไม่จนแต้มนะครับมันก็จะ มีวิธีเล็ดลอดจากปัญหาใหญ่ๆออกไปได้เสมอนะครับดังนั้นถ้าเจอปัญหาอะไรก็ตามรีบเคลียร์รีบทำฮะเราไม่เจ็บตัวแน่มันจะผลออกหน้าไหนอย่างไรเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอย่างที่คาดคิดนะครับฉะนั้นเรื่องของการงานเคลียร์นะหรือปัญหาส่วนตัวเคลียร์นะพยายามทำให้เสร็จทำให้จบนะครับแล้วก็ พยายามเรียกอดทนนิดนึงนะฮะถ้าใครทำงานนะครับวันนี้จะมีเรื่องร้อนใจเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าดูเรื่องเงินทองนะครับช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนเนี่ย เงินหมดไปกับเรื่องของ บ้านรถนะครับบ้านอาจจะเรื่องครอบครัวกันนะฮะ ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรื่องของ การเงินก็ อะไรที่จำเป็นก็ซื้อก็ซื้อนะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะเจอคนหรือญาติพี่น้อง ขอให้ช่วยนะฮะ ขอหน่อยช่วยหน่อยเดือดร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเพื่อนนะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังคนมาหยิบยืมนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่เงินมามันจะมีเหตุแบบจะมีคนขอให้ช่วยนะครับต่อมาครับคนราศีเมถุนเรื่องของแต่ว่าถ้าเรื่องงานนะผมก็บอกอย่างว่าช่วงนี้คนจับตาดูเราอยู่นะฉะนั้นถ้าทำงานก็ มี สมาธินิดนึงนะฮะเพราะว่ามันก็จะได้ไม่ได้รับการประเมินที่ดีๆนะครับโอเคนะครับ เรื่องแต่ว่าดวงมันจะมีดวงหลุดเล็กน้อยก็ต้องเตือนนิดหนึ่งพยายามละเอียดช้าแต่ชัวร์นะครับ ต่อมาความรักนะฮะคนที่โสดนี่ดวงดีครับแบบถ้าโสดแล้วรู้สึกดี อยากคุยอยากคบหาอยากใกล้ชิดกับใครนะฮะ ได้ครับมีโอกาสที่จะคุยแล้วเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาจะ คุยดีด้วยนะครับก็เหมาะกับการพูดคุยวานให้ช่วยวานให้ทำกิจกรรมสำคัญสำคัญ สำเร็จครับ ถือว่าดวงดีนะถ้าดูโดยรวมนะครับเพราะว่าเมถุนดาวเด่นๆมันสวย แต่เรื่องความรักผมเตือนนิดนึงฮะ คนโสดระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับดูดีๆด้วยกันฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วอันนี้ผมก็ว่าดีคือมีกิจกรรมเรื่องสำคัญสำคัญอะไรดีวางแผนอนาคตในช่วงนี้ได้วานให้ช่วยเรื่องสักเรื่องสำคัญนะฮะให้ช่วยเรื่องบางอย่างก็สำเร็จนะครับก็ถือว่าดวงแฟนก็ยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องที่เขาทำได้หรือเขาถนัดนะฮะเขาจะทำได้นะครับ ทีนี้ดูอย่างฮะระวังเรื่องของรักสามเศร้าและสามคนนิดหนึ่งบางทีจะมี คนเข้ามาทางเราหรือทางแฟนเรานะ พยายาม จับมือแน่นๆกันไว้นะฮะอย่าให้ใครมาพรากจากต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มึนศีรษะเวียนศีรษะเลยครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้อง ลมกดแก๊สเยอะระวังอาหารนะครับอาหารทำให้ป่วยได้เลือกอาหารเบาๆอ่อนๆนิดนึงในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ ท่านอยู่ในวัยสวครับโรคประจำตัวฮะใครที่มีโรคประจำตัวอะไรก็ตาม save ร่างกายดีๆนะฮะดูแลอาหารการกินดีๆครับ ดูบทสรุปครับคนราศีเมษฮะ เรื่องของเสน่ห์ฮะเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเรียบง่ายครับดูสบายๆตาแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสร่างกายกลิ่นหอมดวงตาให้มีพลังนะครับ แล้วก็ในวันนี้คนราศีเมษมีดาวการเดินทางนะฮะ หรือว่าดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและรถนะครับช่วงนี้เยอะพิเศษ แล้วก็คนราศีเมษเป็นวันที่ดีตรงที่ขอความช่วยเหลือจากใครสำเร็จแต่ระยะนี้ก็เตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้นะฮะใครที่มีแบบ ครอบครัวนะครับช่วงนี้ก็ต้องเตือนว่ามีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องเตือนนะครับหรือว่าไม่ป่วยกายก็ป่วยใจครับป่วยกายก็เห็นเลยนะฮะก็พาไปหาหมอคุณหมอได้ ส่วนป่วยใจนะฮะเราจะซึมๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรส่วนตัวเยอะ บางทีเราก็ไม่ต้องรับรู้ฮะขอแค่เติมพลังให้เขาก็ดีแล้วนะครับ อะไรที่เติมพลังให้ได้นะครับ จะทางตรงทางอ้อมนะฮะ บางทีอาจจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินอะไรนะฮะก็ช่วยบางอย่างเขาได้ก็ช่วยไปนะครับโอเคนะมันเป็นความซึ้งใจ ในขณะที่ยังไม่ได้เอ่ยปาก แต่อยู่ๆเราก็ให้หรือมอบนะครับมันซึ้งใจกว่า ทำอะไรให้เราเราถึงให้เขานะครับนี่นะโอเคนะครับ ต่อมาฮะ คนราศี พฤษภครับเรื่องของเสน่ห์ฮะพฤษภเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีลายๆเข้าไว้ฮะ ลายๆหรือลายการ์ตูนลายอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ใบหน้าครับวันนี้ใบหน้าเข้มๆฮะแต่งหน้าเข้มๆเลยนะครับตาดวงตามีพลังกิจกรรมต่างๆคนราศีพฤษภเป็นวันที่มีการเดินทางระยะสั้นมีดวงการหมุนเงินใช้เงินนะครับทันเวลาถ้ามีเรื่องเดือดร้อนแล้วก็คนราศีพฤษภช่วงนี้ค่าใช้จ่ายทั่วไปจุกจิกค่อนข้างเยอะอะไรที่จำเป็นก็จ่ายไว้นะครับอะไรที่มันจำเป็นก็เบาๆเบรกๆนะครับนี่คือจุดที่เตือนนิดนึงคือค่าใช้จ่าย เรื่องอื่นผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่าดูก็แก้ปัญหาได้แต่ค่าใช้จ่ายบางที มันหมดแล้วหมดเลยนะครับกว่า เงินก้อนใหม่จะมาเติมนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาฉะนั้นใช้จ่ายแบบ safe นิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคครับต่อมา ถ้าแต่คนราศีพฤษภครับคิดอะไรไม่ออกให้ใจให้เรียกว่าเสื้อผ้าเน้นสีมงคลเข้าไว้ก็ได้นะครับเพราะมงคลสีที่บอกไม่มี คุณใช้สีมงคลกันเลยเพราะสีมงคลมีตั้ง4สีนะครับแล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงนี้ครับดาวความรักนะฮะในระยะนี้พอจะพึ่งพาสายแฟนได้นะฮะหรือว่าวานให้แฟนช่วยบางเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างได้อยู่นะครับต่อมาชาวราศีเมถุนครับเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีสดใสนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้สดใสไว้นะครับกิจกรรมต่างๆเหมาะกับการทำเรื่องสำคัญ เหมาะกับการแก้ปัญหายากๆจะง่ายขึ้นช่วงนี้ปากเป็นเอกเรียกมาโทเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำด้วยตัวเองจะสำเร็จนะครับและ มีดาวผู้ใหญ่เมตตาเพราะว่าช่วงนี้พยายาม รักษานะครับภาพลักษณ์ที่หนึ่งแล้วถ้าจำเป็นต้องขอให้ใครช่วยก็เอ่ยปากนะครับในช่วงนี้ก็เหมาะเลยแหละ แล้วก็สุดท้ายในระยะนี้ระวังคนแอบอ้างนะครับเอาชื่อเราไปหรือเอาของส่วนตัวเราไปแอบอ้างนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังดีๆกันนะครับโอเคนะฮะ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะส่วนท่านที่ฟังฮะวันรุ่งขึ้นขอให้มีสิ่งดีๆคนดีๆฮะแล้วก็เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่คลาคาซังคาใจขอให้คลี่คลายได้ด้วยดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ